วันนี้ค่ะเรามีสกู๊ปเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งต่อความดังการส่งต่อเหมือนกับการที่เรามีศิลปินต้นแบบต้นฉบับแล้วก็มี
อ่าฮะ
pattern ที่ดีอยู่แล้วอ่ะแล้วมีรุ่นน้องมาตามรอยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อนึกออกนึกออกอ๋อ
มันน่าจะเป็นสูตรสำเร็จที่ดังได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะวันนี้เราก็เลยมีศิลปินรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยที่พิมพ์เดียวกัน
อ๋อ เจริญรอยตามกันมาเด character แบบเดียวๆกันเลยอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
งั้นมาที่คู่แรกเลยดีกว่าคู่แรกเป็นดีว่าสาว
มา โอ้ย
เอางี้เดี๋ยวพี่จะพูดชื่อรุ่นพี่แต่ว่าแนนขอให้แบบ
โอ้ยยากไม่เอากลัว
แนนทายรุ่นน้อง
แต่พี่ต้องบอกใบ้น้องนิดนึง
ได้
โอเค
รุ่นพี่คนนี้เป็นดีว่าสาวอารมณ์ดีร่างใหญ่ร้องเพลงพ่นไฟเก่งมาก
หุย
เจนนิเฟอร์คิม
หุย
อยากจะถามแนนว่าแนนคิดว่าใครเหมือนเจนนิเฟอร์คิม
ถ้าในแง่ของเสียงในแง่ของคุณภาพเสียง เราจะนึกถึงแก้มเดอะสตาร์
ถูกต้องเก่งมาก
เอ้ยเป๊ะตอนแรกเราแค่กำลังคิดอยู่ว่าต่างกันแค่รูปลักษณ์เพราะว่าพี่เจนนิเฟอร์คิมเขาจะมาแนวหมวยแต่น้องแก้มเขาจะมาแนวคม
เข้มเข้มเข้มอะไรอย่างงี้
เออเราก็เลยยังไม่กล้าตอบแต่ถ้าเรื่องพลังเสียงเนี่ยคือนางสองคนนี่คือดี่ว่าจริง
ใช ทั้งคู่นะคะเรียกว่าเป็นดีว่าสำหรับระดับเมืองไทยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าไม่ต้องแบบโอ้ยหน้าสวยหุ่นเป๊ะเราไม่ได้ขายหน้าตาขายหุ่น
ๆมองข้ามไปเลยจ้า
ใช่มองข้ามเลยแต่เราไปฟังเสียงเขาแทนเพราะทั้งคู่เนี่ยถือว่าระดับตัวแม่ของเมืองไทยแล้วก็คือน้องแก้มเนี่ยตอนแรกๆเราจะเห็นว่ามันอาจจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าเพราะว่าเราได้ฟังพลังเสียงเธอมากขึ้นหรือว่าพี่คิมเองเนี่ยที่ตอนแรกๆก็ไม่ดังมากนะแต่ว่ามาเรียกว่าพออยู่มานานอ่ะ
อืม คือประมาณว่าแบบตอนที่ย่ำเข้ามาในบ้านเนี่ยก็คือคนเขาจะงงว่าแบบน้องคนนี้คืออะไรยังไงแต่หลังจากที่เธอได้เปล่งออกมา
ใช
อ่งค์นางลงเต็มองค์เลยจ้ารัศมีเจอจรัสออร่าแรง
แม้ว่าตอนแรกเนี่ยนะว่าน้องแก้มอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเพราะเขาเป็นคนใต้ใช่ไหมแต่ห่ลังๆเนี่ยทักษะการขึ้นบนเวทีเนี่ยก็ดีขึ้นจนเขาเรียกว่า
อ๋ออ๋อใช
เทียบรัศมีพี่คิมได้นะ
ใช่ใช่นางดูอินเตอร์
ใช
หลังๆน้อง่แก้วจะดูแบบอินเตอร์มากๆนะคะสำเนียงนี่ก็คือแบบจะเริ่มแบบไปละจะเริ่มไปแล้ว
ใช่ ส่วนพี่คิมเนี่ยตัวแม่อยู่แล้วเราไม่ต้องพูดถึงจริงๆเนี่ยแม้ว่ากว่าที่จะมาดังได้ขนาดนี้พี่คิมก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ อืมใช่ก็มาจากเวทีประกวดเหมือนกันแต่คนละเวทีกัน่
ใช ค่ะ
นะคะนี่แหละค่ะก็เป็นดีว่าคู่ที่หนึ่งที่เรียกว่าเจริญรอยตามกันมา
ใช่ค่ะ